ห้องน้ำบ้านผมรั่วซึมคุณฝน ผมนี่เครียดมากๆเลย เป็นคำพูดของคุณพ่อที่ตั้งใจรีโนเวทบ้านให้ลูกชายของตัวเองค่ะ บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่มาเจอแจ็คพอตเรื่องปัญหาห้องน้ำรั่วซึมซะก่อน ก็กังวลมากกลัวว่าจะซ่อมไม่ทันลูกชายกลับมา วันที่ฝนเข้าไปสำรวจยังไม่ทันได้คุยกันเรื่องห้องน้ำรั่วซึมมากนะที่เจ้าของบ้านก็ชวนไปดูจุดน้ำรั่วอีกจุดตรงบริเวณห้องนั่งเล่นที่ต่อเติมใหม่ น้ำหยดลงพื้นไม่พอไหลเข้าไปเกือบเต็มหลอดไฟเลยค่ะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าน้ำมันเข้าไปอยู่ในหลอดไฟเยอะขนาดนั้นได้ยังไง วันนั้นฝนติดเครื่องเทอร์โมสแกนไปด้วย เลยลองเอาไปส่องดูว่าใต้ฝ้ามีคราบน้ำไหม ปรากฏว่าขึ้นสีน้ำเงินเต็มเลยค่ะ มีน้ำรั่วจากหลังคาแน่นอน แต่มองด้วยตาเปล่านี่แทบไม่เห็นเลยค่ะ ถึงตรงนี้เจ้าของบ้านเครียดคูณ 2 ไปเลย ห้องน้ำก็รั่ว หลังคาก็รั่วด้วย แต่หน้าที่รับผิดชอบของฝนในวันนี้ก็คือการเข้าสำรวจเพื่อวางแผนการซ่อมห้องน้ำรั่วซึมค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูการทำงานของวันนี้กันค่ะ พี่เจ้าของบ้านเล่าอาการให้ฝนฟังว่ามีการรั่วซึมที่ท่อน้ำดีห้องน้ำชั้น 2 ช่วงท่อจากพื้นขึ้นผนังปั๊มทำงานทุก 8-10 นาที ในขณะที่ปิดวาล์วห้องอื่นทุกห้อง พบยาแนวเปลี่ยนสีขาวเป็นสีดำคล้ำเมื่อเวลาผ่านไป 15-20 นาที ในบริเวณที่คาดว่ารั่วซึมหลังเปิดปั๊ม เมื่อทิ้งไว้ข้ามวันตอนยังไม่ทราบว่าเกิดการรั่วซึม พบน้ำนองที่พื้น 2-3 จุดบริเวณในห้องน้ำทั้งส่วนเปียกและส่วนแห้ง และพบรอยชื้นที่ขอบฝ้าชั้นล่างที่ตรงกับห้องน้ำฝนก็ได้แจ้งกับพี่เจ้าของบ้านไปว่างานซ่อมท่อน้ำดียังไงก็ต้องไล่สกัดตามจุดที่เจอคราบน้ำแต่การเริ่มต้นหาจุดสกัดจุดแรกสำคัญมากๆค่ะ หากสกัดไม่เยอะจะทำให้ห้องน้ำช้ำน้อย ในทางตรงกันข้าม หากเริ่มผิดจุดเราต้องไล่แนวท่อน้ำดีทุกจุดทุกท่อจนกว่าจะเจอจุดรั่วซึมค่ะ ไม่อย่างนั้นปัญหานี้จะไม่มีวันหมดไป แก้ไขเท่าไหร่ก็ยังรั่วซึมอยู่ดี ยิ่งสกัดเยอะห้องน้ำก็ยิ่งช้ำค่ะ ดังนั้นหากวางแผนการซ่อมดีๆตั้งแต่แรกเราอาจจะโชคดีเจอจุดรั่วซึมตั้งแต่กระเบื้องแผ่นแรกเลย นั่นคือสิ่งที่ฝนอยากให้เกิดขึ้นที่สุดค่ะ มาเริ่มงานของเรากันค่ะ เริ่มต้นด้วยงาน protect ฝุ่นด้วยพลาสติกก่อนค่ะ ถอด rain shower ออกใช้ลูกหมูกรีดตัดร่องกระเบื้องแบ่งจอยก่อน ป้องกันการลามไปกระเบื้องแผ่นอื่น ในขั้นตอนนี้ถ้ามีเครื่องดูดฝุ่นจะดีมากค่ะ ให้ดูดคู่กันไปเลย จะช่วยให้ฝุ่นกระจายตัวได้น้อยลง จากนั้นก็มาสกัดจุดแรกกันค่ะ ฝนให้ช่างสกัดจุดที่ใกล้กับ rain shower ก่อนเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำอาจจะใช่ก็ได้นะ ลองเท่านั้นถึงจะรู้ค่ะ งานซ่อมแบบนี้ต้องค่อยๆนะคะ สกัดกระแทกแรงๆ แผ่นข้างๆ มีสะเทือนได้เลย ค่อยๆ สกัด ค่อยๆ แงะออกมา งัดแผ่นแรกออกแล้วค่ะ ออกง่ายๆ แบบนี้เลย เป็นยังไงไปดูกันค่ะ โอ้โห โบไปหนึ่งข้าง ไม่ฉาบเลย ไม่น่าละตอนสกัดออกนี่ง่ายมากๆค่ะ จากนั้นก็ใช้ค้อนค่อยๆ ตอก ค่อยๆ สกัดเล็มไปค่ะ สุดท้ายก็เจอรอยน้ำรั่วซึมตรงข้อต่อตัวนี้แหละค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้เสียงปั๊มน้ำดังทุก 10 นาที การหยดของน้ำเท่านี้ใช้เครื่องฟังเสียงไม่เจอนะคะ ให้สังเกตเสียงความถี่ของปั๊มน้ำเอา จากนั้นมาทำการตัดต่อท่อเพื่อซ่อมแซมจุดที่รั่วซึมกันค่ะ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย หลังจากนั้นสั่งเปิดวาล์วเพื่อ test การรั่วซึมทันที เรียบร้อยค่ะ รั่วเยอะกว่าเดิมอีก องศาท่อไม่ได้ค่ะ แก้ไขสิคะ รออะไร สรุปแล้วต้องทำการสกัดเปิดกระเบื้องแผ่นบนอีกแผ่นค่ะ เพื่อให้การต่อท่อมีองศาที่เหมาะสม จากนั้นเปิดน้ำ test อีกรอบ สรุปว่า รอบนี้ผ่านฉลุยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการฉาบผนังเตรียมงานปูกระเบื้องต่อได้เลย ใช้ดอกเจดีในการเจาะรูกระเบื้องจะช่วยให้รูกลมสวยค่ะ จากนั้นก็มาทำการปูกระเบื้องกันค่ะ เวลาเพื่อนๆซ่อมห้องน้ำฝนแนะนำให้เลือกปูนกาวที่เหนียวหน่อยนะคะ เป็นสิ่งที่ฝนย้ำเสมอเลย เพราะห้องน้ำมีความชื้นสูง หากเลือกปูนกาวไม่เหมาะสมกับหน้างาน อาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าที่ควรได้ โดยเวลาที่ฝนไปซ่อมห้องน้ำให้ลูกค้าจะใช้ปูนกาวตัวนี้บ่อยๆค่ะ ตัวนี้คือปูนกาว sikatile 350 นะคะ เป็นปูนกาวที่เหนียวมากเพื่อนๆ สามารถใช้ปูกระเบื้องขนาดใหญ่ได้ถึง 90 คูณ 90 เซนติเมตรเลย มีแรงยึดเกาะสูง ปาดลื่น เนื้อละเอียดใช้งานง่าย ถ้าสำหรับห้องน้ำโดยเฉพาะงานปูกระเบื้องบนระบบกันซึมแนะนำตัวนี้ค่ะ โดยทำการผสมปูนกาว sikatile 350 กับน้ำปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นปาดปูนกาวลงบนผนังสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่ให้ปาดปูนกาวลงหลังกระเบื้องด้วยนะคะ จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะได้เป็นอย่างดี จากนั้นก็ยกกระเบื้องขึ้นไปแปะที่ผนังได้เลย ใช้ค้อนยางหรือเครื่องสั่นปรับระดับหลังกระเบื้องใส่กิ๊บล็อกปรับระดับเมื่อปูนกาวแห้งก็ทำการยาแนวให้เรียบร้อย ตรวจสอบการทำงานของปั๊มก็ทำงานเป็นปกติแล้วค่ะ จากนั้นใช้เครื่องเทอร์โมสแกนตรวจสอบฝ้าเพดานใต้ห้องน้ำก็ไม่พบคราบน้ำพี่เจ้าของบ้านยิ้มออกแล้วค่ะ งานซ่อมน้ำรั่วเสร็จทันลูกชายกลับมาพอดี ก็เป็นอันเสร็จงานของฝนในวันนี้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้พิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณค่ะ